ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกับไอ้หนุ่มโคกลานครับมื้อนี้ มื้อนี้พาลุยป่าลุยดงพี่น้อง เขามาเลาะหาของแซ่บอิสานเนาะคือเก่าคือเก่าพี่น้อง นะพี่น้องติดตามกันเบิ่งว่า มื้อนี้สิหมานหรือบ่หมาน พาอ้ายพาชายมาเลาะเบิ่งแมงจีนูนครับ แมงจีนูนใหญ่ จีนูนตัวใหญ่ๆ มันอยู่มันอยู่จั่งใดครับ
อยู่เหงาไม้เขาก็อันนั่น
จีนูนใหญ่ อยู่เหงาไม้
ดี
โอ้
ว้าว
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งตัวนะ ซับแล้วบ่เดี๋ยวนี้ยังไง
บ่
เดี๋ยวเบิ่ง
เด้
โอ้ตัวใหญ่แท้ เกือบทอนนิ้วมือไอ้แคทนะ เอาสวัสดีพี่น้องแล้วบ่เนี่ย
โอ้ลืมตัวแล้วอ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
<laughs> มามามาลุ้นกันว่าสิเป็นจังไดครับได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่ามันอยู่นำเหงาไม้
มันอยู่ตามเงาไม้เห็นบ่เฮ็ด
โว้ยไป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 เบิ่งไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
ไปครับก่อนสิไปรับชมคลิปพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คือเก่าเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่นี่แคทนี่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  นี่พี่น้อง นี่ นี่นี่ควายสิมีตัวด้วยเนี่ย เนี่ย
เอามากวนเบิ่งมากวนเบิ่ง
หื เอากลกลมันก่อน
เอาเอา
ไอ้แคทนะ นี่ครับพี่น้อง นี่หาพอแล้ว นี่คันเฮาเคียนจะเป็นหูเนี่ยสิละ แต่ว่าไอ้หนุ่มโคกลานบ่รู้ว่า มันสิขุดได้บ่เพราะว่าหากไม้มันหลาย หากไม้ใหญ่มันหลายครับ มันก็มีพวกต้นไม้ใหญ่ๆสิล่ะพี่น้องอยู่กลางป่ากลางดงสิ บัดนี้หากไม้ใหญ่มันหลายทางเทียม เฮาเคลียร์ไปมันก็ ไปติดหากไม้ใหญ่เนาะเฮ็ดเนาะ
กำลังขวดขวดเคียๆอยู่
หัวต้นไว้ป่า หน่อยหน่อย โอ้ติดหากไหม
ได้บ่น้อพี่น้อง
ครับคอยขวดคอยเคลียร์ไปทีละพี่น้อง มันใส่หากหน่อย เอ้า
อือ พี่น้องเอ้ย
<laughs> ขาดครับ
ขาดเครื่อง
ขาดครึ่ง โอ้ยเสียหน่อย
สิมีหลายตัวอยู่คันเป็นหูจั่งซี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้เคลียร์มันก่อน ครับพี่น้องก็เห็นอีกควยหนึ่งพี่น้อง ควยนี่อยู่ใต้เงาไม้หากไม้แบบไงเลย ไอ้หนุ่มโคกลานว่าส่ง ส่งไปบายบายเห็นหลายตัวอยู่ บางควยมันก็ บางควยมันก็มีหลายตัวด้วยพี่น้อง มีกี่นู่นเป็นเศร้าก็มีให้ทั้งควย นะครับ ครับ กำลังขวดนี่ อันนี้ตัวที่หนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อ กล่องอาจจะสั้นๆเนี่ย นี่ครับ กล้วยนี่มีอีกตัวนี่ครับ นี่ตัวที่สอง อาจจะบ่ชัดเจนไปได้พี่น้อง บ่ชัดเจนไปได้ครับทายเอาเอง กล้วยนี่มีสองตัวละ หมดนี้ไปแล้วบ่ มาลุ้นกันครับ ถือขวยไงน้ำเพิ่นบ่ แต่ว่าซูนๆเดี๋ยว เดี๋ยวหักไม้เคลียร์กันครับ ต้องใส่ไม้ครับ บ่ใส่ไม้บ่ได้ มันจะเปิดแฟลชกล้องให้พี่น้องเบิ่งนำ นะครับ พี่น้อง ม้วนดินยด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 อยู่ครับ กันเฮาอันนั้นมันก็ ก็ไต่เข้าไปเรื่อยจังซี่แหละครับกันเฮาบ่ฟ้าวเคลียร์เอา นะครับ นี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ มันอยู่ตามเงาไม้ มันจะมีหูครับมันจะมีหู หาลังหาลังขวยกับหูปิดหาลังขวยกับหูเปิดครับ บางคนก็ว่า โอ้ยหูเปิดมันบ่มีดอกไอ้หนุ่มโคกลาน มีครับทั้งเทียก็มี บางตัวก็มี บางขวยก็มีบางขวยก็บ่มีครับ คือบางขวยมันก็ออกบางขวยมันก็ อันนี้ครับ นี่เห็นปะ นี่พี่น้องอีกตัวหนึ่งครับ โอ้ยกวางหินมาละ นี่ครับ นี่ ครับ ชัดบ่พี่น้อง <laughs> อยากมาคำจักหน่อยครับ ยุ่งกระไรพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มันก็คล้ายๆกับว่าเฮาอันนั้นบ่ได้พี่น้อง เฮาเสียมเสาะหาบ่ได้ครับบางเทีมันติดเงาไม้ เฮาต้องได้เอามือค่อยๆ เคลียร์ค่อยๆขวดหาจังซี่ล่ะ โอ้เงานี่เงาเดียวคุ้มค่าอยู่ครับ ฮะเบิดแล้วละ ถมไว้พี่น้อง ถมไว้ครับ ถ้าคนยางมาตก นี่ละพี่น้องต้นไม้ก็บ่ต้นใหญ่นะครับ การอธิบายในกกต้นชาติต้นกรุง ภาษาไทยก็ไม้เตียงไม้ลั่งเท่านี้แหละครับ นี่ นี่เงาต้นม่วงก็มีพี่น้อง เงาต้นม่วงนะครับนี่นี่มันจะเป็นเป็นหูเป็นควายจังซี่ครับ ข้างล่างอันก็เป็นหูเปิดข้างอันก็เป็นหูปิด ก็อธิบายบ่ได้คือกันครับ แต่ว่ามันก็สิเป็นขวยมีหู นี่ครับอันขวยมาหนึ่งเนี่ย เทนมโคราชไทยเบิ่ง มีตัวครับ เราบ่ได้ถ่ายบัตรขุดมือบ่ว่างครับมือข้าจับเสียมจับกล้องบ่ได้ นี่ครับ มาปล่อยหูหนึ่งพี่น้อง อีกขวยหนึ่ง นี่ขวยเปิด แต่คิดว่ากันนาสิมีตัวครับ อยู่อยู่ใกล้ๆกันนะครับพี่น้อง บ่อยู่ไกลกันปานใด ก็ถือว่าซุกซุ่มอยู่ครับก็หลายเติบอยู่ นะลุ้นกันพี่น้องว่าควายนี่สิมีปะ นี่ครับ พอแล้วพี่น้องอยู่บ่เลิกปานใดครับ แต่ว่าแต่ว่ามีหูทั้งทั้งเทิงนี่หูหูนี่เฮี้ยงข้างกันนี่ อันนี้ควายนี่อันที่เป็นหูเปิดที่ผมถ่ายเนี่ย อืมพอแล้วครับ มีครับมีตัว ติดตามเมืองพี่น้อง เดี๋ยวสิได้เคลียร์หามอ้อมว่ามันมีอีกบ่ มันเป็นผงครับบางนี้เป็นผง ผมก็บ่มั่นใจว่ามันสิเป็นจั่งใดสิมีตัวบ่ โอ้มันเป็นผงห้อยเปียกไข่อิหยังบุ นี่นี่ห้อยเปลือกไข่อิหยังบุเนี่ย พี่น้องห้อยเปลือกไข่เก่าอิหยังบุ บ่สนครับห้องหาไม่กินนู่น <laughs> ครับ นี่ขุดน้ำหูอย่างดีพี่น้อง ว่ามันหูอันนั่นมันแท้มันหูอัน จีโปม
โอ้ยอันนี้คือกันหนุ่มมาเบิ่งอันนี้
หูจีโปมหน่อยครับนี่
หนุ่ม มาเบิ่งอันนี้
ว่ามันหูอันนั้น นี่ ครับจีโปมหน่อย ตัวอ่อนอยู่เลยพี่น้อง เก็บคือเก่าครับ อันใดครับ
มาเบิ่งอันนี้ว่าแม่นคือกันมาพ้อโพนปวกของดีของดี
บ่ ใช่ล่ะ
หึ กวนไปแล้วโต๊ะคงบัวมาหนึ่ง
ว้า พงเอียง
คงมัน เขาว่า ปึ้งปังแต่ได้ว่าสั่น
หืม
เนี่ย
<laughs> กวนไม่กี่นุ่น
เนี่ย
แม่นแล้วไปกวนใส่พ่นปวกมันก็เห็นเลยแล้ว
พูดอ่ะ
มึงดูเหรอพี่น้องโอ้ย
อุ้ยกัดถือกูดอก
ว่ามันนั่งฐานนั่งพญาเลยครับเนี่ย
ขาดนั่งพญาแล้ว โอ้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  <laughs> เบิ่งดูมีบ่มีบ่
รุ่นกันพี่น้องรุ่นกันมีบ่ บีก็ได้ตัว บีหาย
โอ้ยเด้
โอ้ยมีอีหลีอันนี้เด้ตัวโคโลลงมา
เออเออเออ โอ้ย
อย่าอย่างึงงักบ่
อย่างึงงักกูดอก
เป็นไหม นะครับ
พี่น้องพอของดีครับ ก้นอีตนอีตนเลยนะ เดี๋ยวเอาเอาไปใส่อันนั้นก่อน
หืม เอาไปใส่แนวอันนั้นบ่
อืม
เพราะว่าอย่างึงงัก
ไว้ไว้ อย่างึงงัก
ถมไว้ถมไว้หาแมงจีนูนต่อไปพี่น้อง หาลังขวยก็ได้พี่น้องหาลังขวยก็บ่ได้ย้อนมันติดหากต้นไม้ใหญ่ เพราะมันมีต้นไม้ใหญ่หลายเลยพี่น้องพูดนะ หาในป่าครับ เลาะ โคกเลาะหน้า ไอ้หนุ่มโคกลานนี่แหละพี่น้อง ไปครับติดตามรับชมไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้เป็นกำลังใจให้คนที่เป็นไข้เลือดออกในห้างพันมือข้างหน้า <laughs> ยุ่งหลายซะเหลือเกิน
นุ่มๆ
เออ
ทั้งทีทั้งทีมาเบิ่งอันนี้
ใจ
มาดูมาดูมาดูของแท้กัน มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง
จักตัวจักตัวหู้เนี่ย
หมุนยิบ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 
คุ้มนี่จักตัวครับ
เบิ่งมาเบิ่งนี่นี่นี่
นี่สิ โอ้เนี่ย
เออนี่เนี่ยเนี่ย
โอ้ยออกมาแล้วหนึ่งแต้ม ใช่มีอีกอยู่ปะ
นี่ เด้
เนี่ยโอ้สองโอ้หลุมนี้มีสองครับ
เดี๋ยว
มีอีกอยู่ปะ
พูดนะพูดนะอยู่เลิกๆพูดนะ
เอา <laughs> มีสามตัวเอา
อ๋อ
ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์
โอ้พุ่นพุ่นตั้งใน เดี๋ยวหาเพิ่นก่อนแม่นบ่
มันมันอ้อมเงาไปเลยดิ
มันอ้อมเงาแล้ว
มันสิมันสิมีอ้อมเงาอ้อมต้นไปเลย
อืม
หักไม้ค่อยๆเคลียร์ครับ เพราะบ่ได้เอามีดมานำ
ปาดหากใหม่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อน ว่าสิมีอีกบ่
ครับ กับพ่อไอ้ควายหนึงเนาะพี่น้อง ย่างมากับบ่ไก่ครับใกล้ๆทัดกันมานี่ใกล้ๆเห็นว่ามันมีใหญ่เต็มป่าเขาเลยพี่น้อง มีใหญ่ไปเรื่อยๆครับแต่ว่าบ่รู้ว่าแต่ละหลุมบางหลุมมันสิ หลายตัวบ่คือมันสิจังใดจังซี่นะครับ ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เคลียร์ อันนั้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เออดีดีโอ้ยครับ หัวขาดเลยพี่น้อง เจอแล้วครับหัวขาดเลย สับแห้งไปหน่อยนึง ตัวใหญ่ครับ ขนาดตัวตัวบางใหญ่เลย อย่างนี้ปวก นี่ปวกครับ พี่น้องคอยขวดคอย นำหูมันไปครับ สับแห้งสุด หัวขาดเนี่ย กระเด็นกระดอนนะ นี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้หัวมัน <laughs> ตัวนี้หัวมัน นะ อย่าให้หนุ่มโคราชเชียร์ยังน้อยครับ ครับก็ตามตัวไปเลยพี่น้อง หากไม่ไงครับ <laughs> เจอหากไม่ไงเอาเอา นี่ครับขันเท้ามือสัมผัสเราจะเห็นตัวมันตัวพี่น้อง นี่ดี <laughs> ตามตัวยากครับมัน ตามยาก ขุดจุดไกลหนทางพี่น้อง เสียงรถเรียน นี่ครับ นี่นี่ อีกตัวหนึ่งครับ นะครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ อันไหนครับ ไอ้แคทไอ้แคทเอื้อนนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ แคทเอื้อนละ เออ ไว้นี่ แต่ละ นั่นแหละมั้ย แต่ละอันนั้นเอายากขนาดครับ อยู่ใต้หากไม้ นี่ครับ <laughs> ตัวดิบีเละเลยครับ โอ้ ตายแล้ว โอ้ยใส่บ่ได้เลยครับ บางตัวเขาก็เอาได้บางตัวเขาก็เอาบ่ได้เด้อพี่น้อง ซุ่มได้เขาเอาบ่ได้เขาก็ปล่อยไว้ครับ อนุรักษ์เขาไปนำ เดี๋ยวจังน้อยเขาสิสูญพันธุ์ <laughs> ปลาใหม่แห้งหน่อยลงเรื่อยๆนะครับ ไปครับไปหาแคทกันห้อง ไปเบิ่งเราเราว่าเราเอื้อนอิหยัง ครับย่างมาหอดได้แคทละมาในห้อง
มาเบิ่งอันนี้ป๊าดโทษสับหัวขาด
ฮะ จับหัวขาด
โอ้เบิ่งดู
<laughs> คือกันเละครับ
หวยบักใหญ่หนึ่งพูดอ่ะ
ปอด
<laughs> พูดอ่ะ
ไม่กินนู่นใหญ่พี่น้องปอดไอ้แคทจับหัวขาดนะ
พูดน่ะ เออดิ่งงวงงางงวงงางอยู่ พูดน่ะ
จังสีก็ยังใส่ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อกินได้อยู่ครับ
พูดน่ะ
ปอดตัวใหญ่ครับ กล้วยใหญ่มันปะ
โอ้หวยบักใหญ่หนึ่งพออันจังเสีย คิดว่าบ่หน่อยเด้สับหัวขาดค่ะ
ปอด มีจักตัวนี่
นั่นน่ะหัวมัน
ปอดหัวใหญ่
เด้เด้ นี่ไม่
โอ้อันนี้อันนี้ตัวน้อย
มัน
โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่
มันมีแม่พันธุ์มัน โอ้เสียดาย แต่ว่าอยู่นี่ หวยบักใหญ่คิดว่าบ่หน่อยเด้นี่นั่นเด้นี่
นี่เด้เด้ตัวนึงหั่นนะ เสียงดังแจ๊ะมานึง นี่ครับ
โอ้ย โอ้ตัวบักยักษ์ใหญ่เลยนะ เด้เด้เห็นอีกแล้วนี่ นี่ นั่นแกะอีกแล้วนี่ นี่จักตัวแล้วสามตัวสี่ตัวแล้วนี่
อืม
น่ะ
มันสิมีอ้อมๆอ้อมๆเงาไม้ไปจั่งซี้พี่น้อง เราเบิ่งนำขวยมันถ้ามันเป็นไปได้ค่อยเอามือเคลียร์หาก็ได้อยู่
แต่ นั่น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 
ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกัน
แกะอีกแล้ว สี่แล้ว
แต่ว่าคันเอาเสียมต้องเบาๆเด้อครับ เบาๆ
โอ้ หลาย มันมันเป็นขวยใหญ่ไหม
อืม
กว่าเสียนั่น แสดงว่ามันนำแม่พันธุ์มันลงมาเด้นี่คนละอันก็สร้าง
บ่แม่นว่ามันคนละสายพันธุ์กันบ่ มันตัวใหญ่กับตัวนี้
จักแต่ว่า อืมคือหมุดลงเลิกแต่บัดนี้
นะครับเปิดปากหูเทิงๆเออ นั่น
นี่
เด้ๆๆเห็นแล้ว เห็นแต่ดากพิลิตอยู่
เนี่ยอีหลีเปิดปากออก
ตัวใดได้ก็เอาครับตัวใดบ่ได้เราก็ปล่อยไว้เนาะ
ดิ
โอ้ยบีบแฮงโพด
เออ
<laughs> ดากดากเพิ่งเบิด
นี่ นะพี่น้องหลาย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 เอาค่อยเคลียร์เอาเนาะ
อืม
มันมีหลายอยู่คิดว่ามันอ้อมบ่
โอ้ยยุงกัดหัว กล้องสั่นๆเดียว
โอ้ยเน่เน่เน่
มีอีกอยู่บ่
ปาดขาวจุนพูนเดี๋ยวนี้
บ่ ตัวนี้ขาวดีเนาะโอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะ
อืม
ตัวนั้น
ห้าตัวหกตัวแล้ว ยังบ่อ้อม
คอยหาไปครับ
มาเบิ่งทางนี้
ใช่
โอ้มันเป็นขวยใหญ่ไหมหนุ่มคุณอยู่อยู่สัมพ่อแม่นอัน
เปลี่ยนมุมกล้องพี่น้องยับไปจักหน่อย กล้องเห็นนะ
สัมพ่อแม่นผ่านดนว่ามันอันนั้นเนาะ มันมันเป็นอันเขาว่ามันเป็นสิบแต่ละหม่องนะ
แม่น
อันนี้ห้าหกตัว นั่นนั่นเด้เด้เด้
ใช่
เด้เด้เด้โอ้ยแล้วโอ้ยแล้วทางนี้ก็มี นี่
เอาเอาหาใหม่ไปเคลียร์ เอาเห็นเห็นเห็นเหลี่ยมๆนะครับ
เห็นเหลี่ยมๆแล้ว
อืม
โอ้หลายนุ่มๆหลายหลาย พูดเออพูดพูด
บ่ อ๋ออ๋อเนี่ย
เอาสวกปีก
โอ้มีฮอดนั่น
โอ้ทาง
ดากเพิ่ง
ทางแห้งเลย ว้าดูนะ แปดเก้าตัวก็
ครับ นี่แหละครับแต่ละขวยถ้าเกิดเฮาพ้อสิคุ้มค่าเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอันนี้นี่นี่ นี่
เด้ๆโอ้อุ้ยเห็นดิ ตัวนึงหั่นน่ะ
อาด
อุ้ยหลายคือหยัง
เดี๋ยวข้าหักอันนี้นี่นี่นี่
เด้ๆๆๆดิ้นยุดๆอยู่เด้
ดันยุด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  อืม โอ้มันเป็นพงนุ่ม
อืมๆคันมันอันนั้นมันสิเป็นพวง
อันนี้นี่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  เอาอีกแล้ว
มีอีกครับมีอีกเดี๋ยว
อีก
อืมมีอีกเห็นแต่ดากข้างในบ่ครับ ค่อยๆเคลียร์ครับค่อยๆเคลียร์หาไปเรื่อยๆคันเราเคลียร์แรง
เออเออเออนี่นี่
คันเราเคลียร์แรงมันสิอันนั้น
อืออืออือ มุดมุดมุด มุดมุดได้ดึง เอา
เอาเอาเสียมซับเอาเสียมอันนั้นเปิดปากข้างเทิงออก
น่ะ อุ้น่ะเสียงตะตะตะ
เออมันเข้าไปเลือกอืม เปิดปากไปเรื่อยๆนำไปเรื่อยๆนะครับอ้อมเงามันน่ะ อันนี้นี่นี่เฮ้ยตัวอยู่เทิงก็มี
นี่ เด้
โอ้ซุ่มบ่อยู่เลิกก็มีครับ
เอาอย่าออกมาแม่ล่ะขี้โปม
เอาแต่พออยู่พอกินพี่น้อง มื้อหน้าเอาไหม
มัน มันบ่ธรรมดาแล้วดิ
ค่อยๆเคลียร์ไปนะ หนังแจ๊ะเลยนะ แค่แต่ตัวมุดลงเลิก
คนนี้
โอ้เดี๋ยวเห็นเห็นไอ้คันนี้เดี๋ยวขึ้นมาละ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่
อืม โอ
โอ้เป็นสิบ
้ ขวยเดียวเขาท่าไป
เอ้าคุณดิ
อันนี้นี่ถืออีกแล้ว
โอ้ยแห้งโพดว่างั้นแม่
ปีนท้องปังงัง้ขี่แตกลง
โอ ย ดังควบมันนึง
โอ้ย นี่ครับพี่น้องพยายามย่างหาขวยใหญ่ๆพี่น้อง
อย่า
ถ้าขวยหน่อยมันก็สิมีตัวเดียวสองตัว
เป็น สิบกว่าแล้วเดี๋ยว
อืม ถ้าขวยใหญ่มันก็สิมีหลาย หาบ่ยากครับแมงจีนูนนะหาบ่ยาก ถ้ามีขวยมีหยังอยู่เลาะ อันนี้เราก็สังเกตเอาพี่น้องสังเกตเอาอยู่เลาะเหงาไม้น้อยๆนะ มันสิบ่อยู่เหงาไม้ใหญ่นะครับเหงาไม้ใหญ่มันสิบ่อยู่ ถึงมันอยู่เราก็ขุดบ่ได้พี่น้องมันหากไม้มันใหญ่
เฮ้ย
เออ อย่าสวบอย่า <laughs> อย่าเสียบอย่าเสียบแห้งเลยอย่าสวบว่าซั่น
โอ้ย
ใช่ได้บ่
โอ้ยได้อยู่เอาไปล้าง
บ่ปานวันพฤหัสบ่หั่น
เอาไปแช่น้ำ
ไปแช่น้ำลองล้างเบิ่งเนาะ
อืมโอ้เสียดายเด้
ปีกแตกปีกหัก
โอ้ยดังบัวเลยนะเสีย เป็นสิบกว่า
ค่อยๆค่อยๆ ทะลุ
อ้อมเงาโล่งโค้งนะอันบวกเดียว
อืมทะลุกันนั้นบ่
ดูน่ะยังมีอีกอยู่ปุ่นน่ะ
โอ้ยังมีอีกข้างในปุ่นนะ
เลิกๆปุ่นน่ะ นี่
ครับ อืม
สิบสามสิบสี่ตัว
เงาเดียวคุ้มค่าครับ เกือบยี่สิบตัว สิบสามสิบสี่ตัวเลยแหละ ผมว่าคันถืออันนี้ไงถือขวยใหญ่ๆอันที่เพิ่นว่าตกผงมันนะ
จังสี่สู้อันนี่โอ้ย หาเงา
หาเงาเท่านั้นแหละ ขนาดแต่ขนาดตัวแมง้จีนูนนี่ก็ใหญ่เด้อครับ
โอ ย ไปซับหัวแม่โปมัน
ครับ ขนาดตัวแมงจีนูน เก็บใส่ขวด
ใส่น้ำกันจุ่มได้
นะครับตัวใหญ่อยู่เด้ บ่อั่นบ่มีของใส่ใส่ขวด สานของบ่เป็นเลย
อ่าพี่น้องเกือบเศร้าตัว เกือบยี่สิบตัวแล้วไป
โอ้มันมันครับ นี่ครับ ไอ้หนุ่มโคกลานพ่อคือกันบาดนี้ หวยไงพี่น้อง พ่อบักยักษ์ไงคือกันครับ พี่อ่ะพี่น้อง กีนู่นยักษ์ครับ โอ้ตัวใหญ่คักพี่น้องพูดอ่ะ ไอ้ยัด พ่อตัวใหญ่คือกันเอาเอาตัวน้อยขึ้นหลายตัวแล้วนะว่ามันสิบ่นั่นก็เลยบ่ได้ถ่ายไว้ พูดอ่ะ ตัวนี้เตรียมตัวครับตัวเตรียมเต็มเลยเนี่ย มึงนิ้วมือไอ้น้ำโคกล้านตัวเนอะ จีนู่นยักษ์พูดอ่ะ
โอ
เพิ่น้เอิ้นเพิ่นเอิ้นจีนู่นสร้างบ่เนี่ย
อืม
โอ้โห ตัวใหญ่ครับพูดอ่ะ
อืม
มึงดูนะ โอ้ใหญ่คัก
เอาตัวน้อยขึ้นหลายแล้วติ
เออเอาตัวน้อยขึ้นสี่ห้าตัวนี่แหละ
โอ้ย คันหม่องใดมีตัวใหญ่ตัวน้อยหลายแล้ว
อันอยู่เงามันเป็นอัน เป็นขวยผู้ยุคือจังอัน นี่ไหมคือจังขวยอัน ขวยหมดนี่ไหม เนี่ยกีนู่นใหญ่
แม่น แต่ว่าของแคทมันเป็นผวยใหญ่เติบทั่ว พี่เนาะก็แคทสินำคัก
นะครับพี่น้อง เอ้า มันมันมันได้ตัวใหญ่ครับ นี่ตัวใหญ่คักเลยล่ะตัวนี้ มีเสียงนำ <laughs> ครับก็บรรยากาศน้อยครับ ตะเวนที่ตกดินนะครับอยู่ป่าก็เริ่มมืดแล้ว บานนี้ก็สิได้เข้าเมื่อทันตัวเนาะเฮามาค่ำมื้อนี้
อวย อวยแล้วอวยแล้วพี่น้อง
นี่ครับมาบ่ถึงชั่วโมงครับประมาณสามสิบนาทีแล้วมากับไอ้เฮ็ด บ่โดนครับ ได้หลายเติบอยู่เด้
โอ้หลายแล้วเนาะ
ไปครัวนี่ คักอยู่
คำละตัวตัวละคำหมดแล้วเนี่ย
อืม ก็ฝากพี่ฝากน้องกันนะครับอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ไอ้หนุ่มโคกลานนำเนี่ยเป็นกำลังใจครับกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไปกันครับไปเบิ่งว่าคลิปหน้าเฮาสิพากันเฮ็ดอิหยัง ให้พี่ให้น้องติดตามรับชมนะครับ ไอ้แคท
ครับ
<laughs> ลาพี่ลาน้องตัวเฮา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม